โอ้โห แฟนก็น่ารักซะขนาดนี้ แต่ดันนอกใจแฟนไปมีกิ๊ก หนุ่มข้างห้องผู้โชคดี เลยขอรับจบเองครับ ก็เปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะเห็นฮิเดกิหนุ่มหน้ามนซึ่งเป็นพระเอกของเราในเรื่องนะครับกำลังเดินขึ้นบันไดมา และก็เข้าห้องตามปกติ ซึ่งขณะกำลังทำงาน ก็ได้ยินเสียงข้างห้องกำลังกินส้มตำกันครับ และแน่นอนล่ะครับ การอยู่คนเดียวของฮิเดกิมาตลอด เสียงการกินส้มตำข้างห้องที่ได้ยินเนี่ย มันคือเสียงสวรรค์เสียงหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ว่าแล้วเนี่ยฮิเดกิก็เลยรีบควงมะละกอของตัวเองที่พกมาด้วย เพื่อจะตำส้มตำกินเองเหมือนกัน แต่ข้างห้องนั้นกินส้มตำกันเร็วเกินไปครับ จึงทำให้ฮิเดกิของเราเนี่ยตำส้มตำของตัวเองยังไม่เสร็จครับ จึงมีความสงสัยว่าเอ้าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยข้างห้องเนี่ยถึงไม่กินส้มตำกันต่อฮิเดกิเนี่ยก็เลยค่อยๆเปิดหน้าต่างออกมาดูครับ แล้วก็เห็นว่าหนุ่มข้างห้องเนี่ยกับกิ๊กสาวของเขาเนี่ยเดินออกมาจากห้องแล้วทำให้ในครั้งนั้นเนี่ยฮิเดกิเนี่ยรู้สึกว่าเซ็งๆครับ เพราะว่ายังตำส้มตำกินเองยังไม่เสร็จนะครับ ตัดมาเช้าของอีกวันนะครับ ระหว่างที่ฮิเดกิเนี่ยกำลังเดินไปทำงาน ก็เดินสวนกับฮิคารินะครับ ซึ่งเป็นนางเอกของเราในเรื่องครับ พอตัดมาช่วงค่ำหนุ่มข้างห้องที่จริงเนี่ยก็คือแฟนของฮิคาริซึ่งกำลังทะเลาะกัน เพราะว่าฮิคาริเนี่ยคิดว่าแฟนของเธอเนี่ยมีกิ๊กครับ เลยกำลังจะหยิบโทรศัพท์ของแฟนมาเช็ค แต่แฟนของฮิคาริเนี่ยก็ไม่ให้เช็คครับ แล้วก็โมโหเป็นอย่างมาก จากนั้นก็ชกกำแพงข้างห้องทะลุไปห้องของฮิเดกิ ซึ่งฮิเดกิเองเนี่ยก็อยู่ข้างๆห้องครับ ก็บอกว่าให้ใจเย็นๆก่อนแล้วก็ค่อยๆคุยกันครับ จึงทำให้เหตุการณ์ในวันนั้นน่ะสงบลง พอเช้าของอีกวันนะครับ ด้วยความที่ข้างห้องเนี่ยมีรู และฮิเดกิเนี่ยก็ดันอยากรู้ว่าข้างห้องเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จึงลองส่องเข้าไปดูก็ได้เห็นว่าฮิคาริเนี่ยกำลังขยี้มะเขือเทศของเธอเพื่อตำส้มตำกินเองอยู่ และก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาฮิคาริก็เห็นแฟนของเธอเนี่ยนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ที่กำลังแต่งตัวเพื่อจะออกไปข้างนอก ซึ่งฮิคาริเนี่ยก็ไม่อยากให้แฟนออกไปครับ และก็เหมือนเดิมครับ แฟนของฮิคาริเนี่ยก็ไม่สนใจทำให้ฮิคาริเสียใจมาก แล้วก็มานั่งปรับทุกข์กับฮิเดกิ แต่ไม่รู้คุยกันไปกันมายังไงนะครับ ซึ่งอาจจะด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยก็ขาดบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน เมื่อคุยกันได้สักพักฮิเดกิก็ยื่นมะละกอผ่านช่องกำแพงนั้น เพื่อให้ฮิคาริเนี่ยช่วยตำส้มตำให้หน่อย และฮิคาริก็ใจดีครับ จึงตำส้มตำให้ฮิเดกิจนเสร็จ พร้อมขยี้มะเขือเทศของตัวเองลงไปด้วยทำให้ทั้งคู่เริ่มรู้แล้วว่ากำแพงที่เป็นรูนี้ เราก็สามารถสร้างมิตรภาพที่ดีระหว่างเพื่อนบ้าน โดยการกินส้มตำได้เหมือนกันนี่ พอตัดมาอีกวันฮิเดกิที่กลับมาจากข้างนอกก็เห็นว่าฮิคาริกำลังรอกินส้มตำด้วยกันอยู่ ด้วยความเหงาและความหิวของทั้งคู่ที่มีอยู่แล้วฮิเดกิกับฮิคาริก็พากันกินส้มตำเหมือนเคย แต่รอบนี้น่าจะอร่อยกว่าเดิม เพราะรอบนี้จะไม่เหมือนรอบก่อน ที่ส่งมะละกอแล้วก็ขยี้มะเขือเทศกันไปมาครับ พอนานวันเข้าบวกกับแฟนฮิคาริที่ออกจากบ้านตั้งแต่วันนั้นก็ยังไม่กลับมา ทำให้ฮิเดกิกับฮิคาริเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็คุยกันผ่านกำแพงมากขึ้นทำให้ทั้งสองเนี่ยเริ่มรู้สึกดีต่อกันมากขึ้น พอวันต่อมาฮิเดกิที่กำลังออกไปทำงาน ก็เห็นแฟนของฮิคาริมากับกิ๊ก ฮิเดกิก็เลยรีบกลับมาห้องเพื่อมาบอกฮิคาริได้ฟัง แต่ดูเหมือนว่าฮิคาริเริ่มไม่ค่อยสนใจแล้ว แต่หิวและก็อยากกินส้มตำมากกว่า และอาจจะด้วยว่ารอบก่อนเนี่ยการกินส้มตำของทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยอร่อยถึงใจมากพอนะครับ ฮิคาริเนี่ยก็เลยเอาค้อนมาทุบกำแพงเพิ่มอีกหนึ่งรู หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มกินส้มตำด้วยกันอีกครั้ง พอเช้าวันถัดมานะครับฮิคาริเนี่ยก็คุยกับแฟนของเธอว่าจะกลับบ้านแล้ว ซึ่งระหว่างนั้นฮิเดกิก็ฟังอยู่เช่นกันทำให้ฮิเดกิรู้สึกเซ็งๆครับ ที่รู้ว่าฮิคาริเนี่ยกำลังกลับบ้าน ซึ่งแน่นอนล่ะครับก็คงอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูที่หน้าห้องของฮิเดกิ ซึ่งแน่นอนล่ะครับ ด้วยความหิวส้มตำแสนอร่อย เมื่อเปิดประตูออกไปก็ปรากฏว่าเป็นฮิคารินะครับ ซึ่งฮิคาริเนี่ยก็ขอมาพักด้วย พอทั้งคู่ยืนคุยกันไปมาสักพัก หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พากันไปกินส้มตำอย่างมีความสุขครับ ซึ่งรอบนี้ดูเหมือนว่าฮิคาริเนี่ยจะดูมีความสุขมากครับ เพราะเป็นการกินส้มตำที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น ซึ่งคงอร่อยสุดๆไปเลยครับ